พ่อบ้านหุ่นหมี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้โดยใช้หม้อหุงข้าวเฮ็ดเนาะครับเนาะ เป็นวิธีที่เฮ็ดง่ายๆ แต่แสนแซ่บเนาะครับ ติดตามเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าวิธีการเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดนี่มาเบิ่งในส่วนของวัตถุดิบในส่วนของเครื่องแกงของพ่อบ้านหุ่นหมีก่อนนะครับเนาะว่ามีหยังแหน่นะครับเด้อ ในส่วนของเครื่องแกงนั่นนะครับก็สิมีตะไคร้ พริกสด ผักอีตู ส่วนพริกอันนี้พ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมไว้เป็นพริกลูกโดดเนาะครับเนาะ ส่วนผสมสำคัญครับพ่อพี่น้องหน่อไม้นะครับเงียนไว้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อนะครับ เป็นเนื้อติดมันเด้อพ่อพี่น้อง น้ำยานางครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเบื่อเนาะครับเนาะข้าวสารแช่น้ำครับ เบิ่งในส่วนของเครื่องแกงแล้วแล้วนะครับเนาะ เฮามาเริ่มตำข้าวเบื่อกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ตำข้าวเบื่อให้ละเอียดละเอียดเด้อพ่อพี่น้องเนาะครับ เพราะถ้าบ่ละเอียดมันสิบ่หอมบ่แซ่บเนาะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีตำข้าวเบื่อแหลกแล้วเด้อพ่อพี่น้องนะครับก็สิตักออกไว้ก่อนแล้วสิเอาพริกเข้ามาตำเนาะครับเนาะ ส่วนของพริกสดเด้อครับพ่อพี่น้องผู้ใดมักเผ็ด ก็ใส่หลายนะครับเนาะผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆเด้อพ่อบ้านหุ่นหมีบ่มักเผ็ดปานใดนะครับรอบนี้ก็เลยใส่น้อยๆจักหน่อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตำพริกแหลกแล้วเนาะครับเฮาก็ข้าวเบียร์ที่ ตักไว้มาเทใส่กันเนาะครับพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาในส่วนของน้ำยานางเนาะครับพ่อพี่น้อง มาตักใส่นะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีสิตักใส่ประมาณจัก ห้าทัพพีเด้อพ่อพ่อพี่น้องเนาะครับ ตักน้ำ ยานางใส่แล้วแล้วนะครับตามที่ต้องการแล้วแล้วก็คนๆให้เข้ากันเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ คนจนข้าวเบียร์มันแตกตัวเด้อพ่อพี่น้อง เวลาเอาไปใส่หม้อมันจังสิบ่จับตัวเป็นก้อนนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาก็เอาเนื้อเอาหน่อไม้เนาะครับใส่หม้อเนาะครับเนาะ รอบนี้เป็นหม้อหุงข้าวเด้อพ่อพี่น้องบ่แม่นหม้อแกงนะครับเด้อ ใส่ตะไคร้ครับ ตามด้วยน้ำใบยะนางที่เฮาคนใส่ข้าวเบียร์ไว้เนาะพ่อพี่น้องมาเทใส่เลยเด้อ นะครับ แล้วแล้วบัดนี้นะครับ เฮาก็เอาผักอีตู่ใส่ลงไปนะครับ แล้วแต่มักว่ามักหลายมักน้อยก็ใส่เลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตามด้วยพริกลูกโดดที่เตรียมไว้นะครับ เติมน้ำยานางจักหน่อยเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิบ่สุกสิไหม้หม้อก่อนครับผม คนให้เข้ากันเลยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ คนเข้ากันแล้วนะครับก็ปรุงด้วยเกลือนะครับครึ่งช้อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ตามด้วยผงนัวเครื่องซ้อนครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายเนาะครับน้ำปลาแดกต้มเขย่าให้มันเข้ากันก่อนเด้อพ่อพี่น้อง ใส่ หนึ่งทัพพีนะครับ ปรุงเครื่องปรุงแล้วๆนะครับก็คนๆให้มันเข้ากันเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ให้ข้าวเบื่อมันแตกให้ทั่วๆนะครับเนาะ แล้วก็ให้เครื่องมันเข้ากันเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ คนเข้ากันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เราก็นำไปใส่หม้อหุงข้าวเลยเด้อนะครับ หม้อหุงข้าวหุงข้าวเจ้าบ้านเฮานี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะเสียบบ่เข้าบ่ได้ก็เสียบเนาะคุ้มเสียบอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็ได้โอ้ย บ่เบิ่งเนาะตาก็ได้เนาะ เสียบปลั๊กแล้วก็กด ไฟก็จัง เฮาหุงข้าวนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ท่าให้หม้อมันดีดคือจังหุงข้าวธรรมดาบ้านเฮาเนี่ยนะเนาะครับเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับ หม้อดีดแล้วครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะว่าผลสิออกมาเป็นจังใดนะครับ เฮ้ยหอมคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้ เฮ็ดใส่หม้อหุงข้าว หอมบักคักพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อหน้าตาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บบักคักเลยครับผมพ่อแม่พี่น้อง แล้วแล้วล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง นะเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมี สิไปตักใส่จานให้เบิ่งเนาะครับเนาะ หน้าตาหมกหน่อไม้ในหม้อหุงข้าวของสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังไดครับพ่อแม่พี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หม้อหุงข้าวสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเด้อ จังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับขอบคุณครับ